สวัสดีชาวแก๊งรถอีเต็น
สวัสดีทุกคน เดี๋ยวก็โดนนะครับ เออสวัสดีทุกคนนะครับ เออเมื่อกี้เสียง เออแมวข้างบ้านผมเองนะครับ คาน วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับช่องปินการ์ตูนนะครับ อ่ะ เออช่างมันเถอะนะครับ มันมันมันไม่มีอะไรเลยนะครับ เออเออเออมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร
ฝากดูการ์ตูนด้วยนะ
เนี่ยมึงทำได้แค่สองคลิปเองไม่มีผู้ติดตาม
ฮะ
มีแค่หนึ่งคน แล้วดูชื่อช่องผมสิ ไม้สุดหล่อไม่หล่อขอให้บ้านระเบิด
ตุบ
แป๊บแป๊บนี่นะครับ ผมลงเพจแกล้งเพื่อนนะครับ แล้วไอ้คนที่ว่าผมที่ผมแกล้งอ่ะ มันก็อยู่ใกล้ๆผมแล้วนะครับอุ้ย
สวัสดีครับ
โอเคช่างมันเถอะนะครับทุกคน มันเป็นเด็กกระโปงนะครับมัน
เอ๊ะ
นี่คือช่องเก่าผมเองนะครับ โอ้โหทำไมเด็กเด็กนี่มันปัญญาอ่อนนะครับ มันไม่ใช่ช่องผมหรอก มันคือ แม่เอเพื่อนผมนะครับ เพราะว่าผมไม่มีวันเปิดหน้าหรอกนะ มัน ได้จ้ะเสียงแม่ผมเองนะครับ คุยกับเออไอรถอีแตนของผมก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องประชาชน
เฮ้ย
โอเค
นี่เดี๋ยวต่อไปนะจับตาพามาเล่นแบบปลูกผักด้วยแต่
มาด้วยนะครับ ฮะ
แต่เดี๋ยวมาโทรศัพท์มา
อืม ไอเด็กกระโปง ซึ่งสมศักดิ์จะโผล่มาในซีรีส์ไหน แบบไม่ใช่แบบกี้ก้างนะทุกคน โผล่มาในโรงเรียนพิสดาร อี พี หนึ่งเลยไม่เชื่อดูครับชิคโอในหลักฐาน
เดือนนี้เอ็กซ์ เอ็ม จัดเต็ม สวัสดีครับทุกคน
นี่นะครับ สมศักดิ์นะครับ และก็ คนต่อไปก็ต้องเป็นภูวลิตอยู่แล้วใช่ไหมภูวลิตก็จะมาโผล่ในตอนเดียวกันกับสมศักดิ์เลยนะครับโรงเรียนพิสดาร อี พี หนึ่ง
ผมชื่อว่าสมศักดิ์ สมศักดิ์ เธอไปนั่งที่ว่างๆตรงนั้นนะ
อ่าผมขี้เกียจดูแล้วอะ นี่นะครับ ไอเด็กสิวของเรานะครับ เนี่ยนะครับ ไอเด็กสิว ไอเด็กสิวหน้าบื้อไอเตี้ย ผมรู้นะครับว่าสาเหตุอะไรที่มันชอบยีราฟ เพราะว่ามันตัวเตี้ย โอเคนะครับ โอเค แล้วก็คนถัดไปเจษดา เจษดาผม คาดคะเนไว้ ว่าจากที่ผมดูมาหลายหลายครั้ง อย่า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 ไปกดอะไรมั่วนะ ไอคนนี้มันชอบหาจิ้งเหลนกินนะครับ เออมันกำลังกินอยู่เลยนะครับ
ฮะ
หลังจากที่ผมอะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เปิดเฮ้ยรำคาญว่ะ
แล้วก็ได้มากินแล้วก็ได้ขาดทุน
แล้วก็ ย่าพูด
โอเค
แล้วก็เคาะประตูสอง เคาะก๊อกก๊อกแล้วก็ตริ้วตริ้วตริ้วแล้วก็ผมก็ได้รู้นะครับว่าเจษฎานั้นโผล่มาในเกมกระดานพิศวงตอนที่สาม
จิ้งเหลนเราอยู่
เกม
ตอนตอนเท้าท้ายท้ายๆเลยนะทุกคนเอาใหม่
ไหน จิ้งเหลนหาย
แถวแถวตอนเนี้ย
มันมันวิ่งไปแล้ว
แต่ถ้าแกสามารถผ่าน เราเป็นตุ๊กตากัน
นี่นะครับนี่คือลักษณะของเจษฎานะครับ ทรงผมกะลามะพร้าว คิ้วแบบนี้
ชิชิจัง
ใส่เสื้อแต่งกายแบบนี้นะครับตัวดำแบบนี้
แล้วมันเจ็บสดา
แล้วก็คนถัดไปอรุณกรก็โผล่มาในเกมกระดานเพชรโป่ง อี พี ที่ห้า
เย่เหลืองศักดิ์มาแล้ว
นี่นะครับโอ๊ย ไอสม
คุณลุงครับพวกผมมาครบสี่คน เลย
เดี๋ยวผมหาแบบนึงนะ
เล่นกันสี่คน แหม ไม่ว่าจะยังไงวันนี้
ปั๊บหาไม่เจอเลยอ่ะ
แน่
ขอโทษที
อ๋อนี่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 นะครับ
แน่
น้องอรุณกรตรงผมหมี
แน่
ไม่รู้ว่าทำไมย้อมเป็นทรงผมอะไร
แน่ จิ้งเหลนฉันวิ่งไปไหน
ไม่รู้
โอเค
เนี่ยไม่รู้
ไปหากินในตู้เย็นแป๊บ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมอรุณกรเขาไว้ทรงผมแบบเนี้ยดูดิผมข้างหลังไอ้ผมตรงเนี้ยมันคือเป็นแบบสีปกติเลยอะแบบเกรียนๆแต่ว่าดูผมข้างบนดิเป็นสีแบบทรงหมีอ่ะทุกคนเออ
หมวกกระเป๋า
หมวกบ้านเองเซ แล้วก็เป็นเด็กเหมือนจะเป็นเด็กที่เรียบร้อยมากเลยนะครับผมมี เออผมขออนุญาตไม่บอกนะครับว่าเออ จริงๆนะอรุณกรเขาเคยพูดคำหยาบนะครับแต่ให้เดาซีรีส์นะครับ เคคนต่อไปคุโรบะ คุโรบะก็ โผล่มาในซีรีส์ดีซีเรียวเอ้ยซีรีส์
สวัสดีครับทุกคน
เออแป๊บนึงนะผมกอไปไวๆก่อนผมขี้เกียจดูอะ
พ่อ
ถ้าใครอยากดูไป search เลยนะครับปิกนิกการ์ตูน
วิ ด้วยวัน
หาไม่เจอ ไหนวะ
ทำเถอะ ของฉันทำเสร็จแล้วมามามึงลอกของ
เค็มแปลกๆนะนี่
มันยากขนาดนี้เนี่ย เหลือเว้ย งั้นตามครูมา ว่าแต่โรงเรียนเนี้ยแปลกจังเลยนะการสอบยังให้ลอกกันด้วยนี่แค่เริ่มต้นมึงโรงเรียนนี้ยังมีอะไรแปลกๆกว่านี้เยอะเลยมึงเห็นลุงตรงนั้นไหมเออ
เคกอกอ อ้ายไม่ใช่
ซ้ำชั้นมาห้าสิบกว่าปีแล้วแต่นั่นยังไม่ใช่คนที่ซ้ำชั้นเยอะที่สุดในโรงเรียนมีนานกว่านี้ต้อง มีปริศนาด้วยแฮะแล้วคนนู้นล่ะไอ้นั่นคือคนที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง
นี่นะครับคุโรบะ
ไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลยหรือ
มีชื่อนะครับ แต่เขาขี้เกียจปักไงเป็นหุ่นยนต์ไม่มีใครรับจ้างปักนะครับทุกคน เออเขาเป็นหุ่นยนต์เขาก็เลยไม่ไม่ไม่มีใครรับจ้างปักนะครับ
อ่า
ก็เลยไปขโมยเสื้อมาจากป้าข้างบ้านนะครับโอเค คนตัดไปก็คืออุกะอุกะเพิ่งได้
ชื่อ
เพิ่งได้ผ่านมาเมื่อกี้นะ
หน้าจริงของ
นี่นะครับ อุกะอุกะ
อุกะ อุกะอุกะ
ทำไมเสื้อขาดแบบนั้นนี่
แล้วคนนั้น
เออไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นนะช่างมันเถอะนะครับ ก็คนถัดไป คือ
เยอะที่สุดในโรงเรียน
ประวัติศาสตร์
มีนานกว่านี้อีกเหรอโน้ตอู้
นี่นะครับประวัติศาสตร์มันได้ร้อยเลยนะครับ
ซ้ำ
สงสัยเคย
เหมือนชื่อวิชาเลยนะ
เหมือนเคยได้ยินว่า ยายกินลำไยลำไยยายใหญ่ย้อยอะไรนั่นนะ เออ แล้วก็ชื่อแปลกๆแฮะสง
ประวัติศาสตร์คุณคุ้นอ่ะ
อืมช่างมันเถอะนะ
ไม่เป็นไรหรอก
คนต่อไป หน้ากากขาวนี่นะครับ
ชื่อก็หายด้วย
ไม่มีใครไม่มีให้ปักชื่อนะครับ แถมมี ความลับความลับ ถ้าทุกคนสังเกตมาที่แขนของ เนี่ยของหน้ากากขาวเนี่ย มันมี นี่แหละคือปริศนาในอนาคตนะครับ ก็อัดมาเจ็ดนาทีแล้วอ่ะ ยังได้แค่ครึ่งเองอ่ะทุกคนนะ
น่าไม่เป็นไร
คนถัดไป คุโรเออไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปใครดีเอามา โอ้ยเมื่อไหร่มันจะขึ้นภาพวะ
นม
โอเค
การเป็นซูเปอร์ฮีโร่ยังไงจะ
คนถัดไปก็คือ
จะไหนก้อนดี
พีมพิพัฒน์นะครับ
เอาละครับ
ไผ่
เออไม่ต้องสเพาะไม่ต้องกินเผือกได้ไหมอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับคุณลุงเดี๋ยวผมจะดึงออกมานะ
งั้นหนูกินมันม่วง
ฮึบ สำเร็จช่วยลุงออกมาได้แล้ว แต่แบนไปครึ่งตัวเลยนี่แน่ไอ้พวกสัตว์ประหลาด
เมื่อไหร่มันจะมาวะ
ก่อน นะ
อ่านี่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 นะครับ
ที่ชอบชาติอย่างพวก
พิมพิพัฒน์นะครับ
เอา
ผม
จะได้ สามารถ
ผมเหมือนหางกระรอก
เป็นหัวหน้าห้องนะครับ มีตาดาวแบบนี้เขาเรียกว่า
หัวหน้า
หัวหน้าห้องนะครับ แล้วก็ชื่อพิมพิพัฒน์นะครับ
ทีม
พิพัฒน์แล้วผมก็ เออไม่รู้อะไรเพิ่มเติมแล้ว
ผมอยากๆเหมือนไฟเลยนะ
เอ่อรู้สึกเหมือนว่ามันจะนานเกินไปหรือเปล่า หรือจะต่อ
งั้น
ต่อดีไหม
ต่อดีกว่านะ
เออ คนถัดไปนะครับ
โรเบิร์ตมาอีกแล้ว
สันดาน สันดานนะทุกคน
เออคำหยาบคายเกิน
อืม ชื่อแม่งโคตรพิสดารเลย
เอ๊ะ
นี่นะครับ สันดาน
เอ๊ะหยาบคาย
โอ้ โอเค คนถัดไปเอาเป็นใครดี เรื่องศักดิ์อืม เรื่องศักดิ์ จริงๆ เรื่องศักดิ์อ่ะ ผมเคยเข้าใจผิดนึกว่ามันชื่อว่าเดือนศักดิ์นะ จริงๆ มันชื่อเรื่องศักดิ์นะทุกคน ซึ่งมันโผล่มาในเกมกระดานพิศวง อี พี เดียวกับ นี่เลยนะครับ
มาครับ ขอโทษที ฉันติดทำเวรน่ะเลยมา
อีเม่
ทำไมเข็มขัดยาวจัง
เรื่องศักดิ์มาแล้ว คุณลุงครับพวกผมมาครบสี่คนแล้ว ก็ยังขาดอยู่อีกหนึ่งคนไงพวกนายโทษทีที่ทำให้รอนาน
โอ้ผมแปลกๆเนี่ยห้อยพระมาอีกแตกต่างกับเพื่อน
นี่นะครับ เฮียเรื่องสัก ไม่รู้ทำไมผมเป็นสีทองนะทิวคิ้วก็ทองทองทองทุกอย่าง
ฝรั่งหรือเปล่า
มันไม่ใช่ฝรั่งมันพูดฝรั่งไม่เป็น แต่เสียงเขามันเหมือนกับ เหมือนกับเหมือนกับคนอีสาน
แต่ห้อยพระแปลกกว่าเพื่อนนะแต่ช่างมันเถอะห้อยพระได้โรงเรียนนะ
ก็เขา ว่ามีฝาแฝดด้วยนะแต่ฝาแฝดเขาตุยเย่วาตากาเบ้แล้ว
ฮะ
อืมฝาแฝดเขาตุยเย่วาตากาเบ้แล้ว
ฟังไม่ผิดใช่ไหม
อืมแล้วก็เกมอะไรพี่สมงก็ ขอจิระเมธ
โลกโอ้ ที่นัดพักออกอะไรก็ไม่รู้
นี่นะอ่า
คุณหัวดอกไม้ไง
เต็มไปหมดเลยต้องลอ
คุณหัวดอกไม้ครับ
งปิดคอมแล้วเปิดใหม่ดูแล้วมั้ง
มันคือปรึบปรึบปะตะปิม
มันปิดไม่ได้
ฮะ
ทางโอ้แล้ว
<laughs> นี่
ทำไมผมมันเหมือนเออเขา
เดี๋ยวเราไม่แล้วก็กิตลักษณ์โอ้ยน้ำลาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน
อะไรกันเนี่ยไม่มีลูกผงกระจายข่าวอาจจะได้ผงกระจาย
กิตลักษณ์
ว่าผงกระจายข่าวจะมี
อืม
ปิดเรื่องหรือเปล่าวะ
เอาเงินในเกมแหมจะรีบอะไรขนาดนั้น
นี่
ทำไมผมเขาเหมือนเขา
นี่ ไม่ใช่หมายถึงในตัวนี้หมายถึงตัวนี้
อ๋อตัวไหนล่ะ
ขวาสุดอะไอสีแดงไอแดงอะไอแดง
อ๋อ โทษจ้ะ แล้วมันเจละเมศชื่ออ่านว่าอะไรนะ
แดงกับเขียว จีละเมดไงอันนี้กิตลักษณ์ตลัด ไม่รู้ทำไมใส่เสื้อแปลกกว่าเพื่อนเลย
เป็นเออ เอออะไรแล้วนะคนที่แหย่จระเข้เปล่าไม่น่าใช่ว่างั้น
วะคุณเนี่ยจระเข้ได้เหรอ
ได้ได้ได้ในการแสดงอะ
What the
เดินกินก่อนนะพี่
ก็เลี้ยงสัตว์เพื่อนเราอะนัดสาวเอาไว้นะสิ
มา สำหรับ ใน ซีรีส์นี้ก็อาจจะมีแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สองนะครับ บ๊ายบายจุกรู